มาในส่วนของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ก็ได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนค่ะ โดยวันนี้ดร.ไปพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ ได้เรียกประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกเทศบาล พนักงานเทศบาลที่เกี่ยวข้อง รับผิดชอบเข้าประชุมเข้ารับสถานการณ์น้ำฝนนะคะ ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ระดับน้ำปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาค่อนข้างมาก มีน้ำท่วมขังเพื่อรอระบายรอบๆ พื้นที่นครหาดใหญ่ค่ะ โดยพื้นที่หลายพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ กลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ของหาดใหญ่อาจจะมีความเบาบางลงเรื่อยๆค่ะ การเฝ้าระวังในพื้นที่ของเทศบาลนครหาดใหญ่จะมีการเฝ้าติดตามระวังน้ำที่มาจากเขาคอหงของเรียน เพราะเป็นเส้นทางที่น้ำไหลเข้าสู่ตัวเมืองโดยตรงเป็นกรณีพิเศษค่ะ น้ำที่มาจากบ้านปักธงคลองหวะและอำเภอนาหม่อมก็จะไหลสู่คลองอุตภเปาซึ่งจะติดกับหมู่บ้านจันวิโรจน์นะคะ ในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ก็จะทำการติดตามเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในละแวกนั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้เตรียมบรรจุกระสอบทรายไว้สำหรับบล็อกน้ำที่เห็นว่าเข้ามายังตัวเมืองค่ะ และให้บริการแก่ประชาชนสำหรับป้องกันน้ำเข้าที่พักอาศัย และจะตรวจเช็คจุดอ่อนน้ำท่วมขังเพิ่มเติมค่ะ ตรวจเช็คเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่สำหรับเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่มีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ โดยในภาพรวมสามารถประเมินได้ว่ายังอยู่ในสถานการณ์ปกติค่ะ ยังขึ้นธงเขียวนะคะ ทั้งนี้โปรดขอให้อย่าหลงเชื่อข่าวลือใดๆ ที่ไม่เป็นความจริง โดยสามารถติดตามสถานการณ์อุทกภัยค่ะ การแจ้งเตือนข่าวสาร การรายงานสภาพอากาศ การแจ้งเตือนค่ะได้ในช่องทางประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ซึ่งก็มีช่องทางนะคะคุณผู้ชมที่จะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ไม่ว่าจะเป็น www.hatyaicity.go.th ค่ะแล้วก็ www.hatyaicityclimate.org ทาง Facebook ของเทศบาลนครหาดใหญ่หรือว่าจะสายด่วนกุญชร 074-200-000 ค่ะแล้วก็สถานีวิทยุนครหาดใหญ่ FM 96.0 แล้วก็นอกจากนี้นะคะมีข้อมูลที่ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำตั้งแต่เริ่มมีฝนตกลงมาในช่วง 2 วันที่ผ่านมาค่ะโดยดร.ไพรพัฒโนนะคะได้รายงานนะคะว่าจากข้อมูลตั้งแต่เมื่อวานนี้จนกระทั่งถึงวันนี้เวลา 14 นาฬิกาพบว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำสะเดาณวันนี้อยู่ที่ 25.87 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งคิดเป็น 45.60% ของความจุอ่างซึ่งข้อมูลณเวลา 7 นาฬิกานะคะจากความจุอ่าง 56.74 ล้านลูกบาศก์เมตรนอกจากนี้ค่ะระดับน้ำนะคะตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำที่บ้านม่วงกองนะคะระดับน้ำอยู่ที่ 13.61 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 2.52 เมตรบริเวณบ้านบางศาลาระดับน้ำ 4.4 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 5.05 เมตรบริเวณบ้านหาดใหญ่ในค่ะหรือว่าหน้าที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ระดับน้ำอยู่ที่ 1.51 เมตรต่ำกว่าตลิ่ง 5.89 เมตรค่ะขอบคุณข้อมูลจากศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคใต้และโครงการชลประทานสงขลาค่ะ